สวัสดี เอฟ ซี ณเดชน์นะครับสวัสดีวันนี้เป็นวันดีนะครับที่เราได้มีโอกาสมา ทำกิจกรรมสำคัญในวันนี้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับกันนะครับ ครับก็เราก็มาบริษัท มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ เรามานะครับมา ดูรถนะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ออกรถ ให้บริษัทนะครับให้บริษัทนะครับ The Fact ของ The Fact นะครับบริษัท The Fact นะครับ ก็เป็นรถมิตซูบิชินะครับของบริษัท The Fact ไอ ที The Fact นะครับ ก็ นะฮะวันนี้เรามาเปิดตัวนะครับ เปิดตัวรถนะครับเปิดตัวรถนะครับของบริษัท
โอเคทำเป็น
The Fact นะครับ
ครับ
The Fact นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินของน้องเตอร์กับน้องโบนะครับในวันนี้นะครับ ครับก็เป็นเปิดบริษัทไหนเจ้าของรถไปอยู่ข้างหน้าหน่อยสิเจ้าของรถสวัสดีครับสวัสดีครับบริษัทอะไรครับอยู่บริษัทอะไรครับ
สวัสดีครับ บริษัทเดอะแฟลตไอทีโซลูชัน
อ๋อทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ให้บริให้บริการด้านไอทีแบบครบวงจรนะครับ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเนี่ยวันนี้เนี่ยน้องโบน้องโบรู้สึกยังไงครับน้องโบ ฮะ
ว่าดีใจค่ะรถเหมาะมากกับ
บริ
เดอะแฟตมากเลย
เออ The Fact มากเลยนะครับครับก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวนะอ่ะ
ข้างในแล้ว
นะครับ
เปิดได้เลย
นะครับก็ชมเลยชมเลยนะครับชมเลย นะครับเดี๋ยวเราค่อยตรวจตรวจอุปกรณ์นะครับ เอ๊ะเอกสารรถ
เดี๋ยวเขาทำ
เออเดี๋ยวเขากำลังทำอยู่ อืม นะครับ นะเป็นอุปกรณ์ ของบริษัทนะครับเป็นอุปกรณ์ของบริษัทนะครับ
เปิดตรงไหนเอ่ย
อืม อ่านะครับเนี่ยเราเราดูดูนะ
ใส่ของใส่ของได้เยอะอยู่
เนี่ยของบริษัทนะครับเป็นรถที่
ใส่ของได้เยอะอยู่ใช่ไหม
ทำมาหากินนะครับ มีเงินทองไหลมาเทมานะครับให้บริษัทของเราเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ในวันนี้นะครับ
อันนี้เป็นม่านบังตาค่ะ
อ๋อเป็นม่านบังตาเอ๊ะไอไอไอตรวจไอ้นี่ไอหมายเลขแคสซี กับหมายเลขเครื่อง
และเครื่องยนต์อยู่ใต้เครื่องค่ะ
เอ่อใต้เครื่องใช่ไหม
เอาอย่างนะ
แล้วไอเอกสารที่จะมาดูกับไอตัวเนี้ยอยู่ที่ไหน
อ่าอยู่ตรงนี้ชัดซีค่ะ
แคสซีแล้วตัวเอกสาร
มีค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาชเอามาชนกันดีกว่าเอามาชนกัน
ขอไลค์ก่อน
ครับเดี๋ยวเราก็จะดูหมายเลขแคสซีนะครับ ดูหมายเลขแคสซีนะครับการออกรถนะครับก็ต้อง สิ่งสำคัญนะครับก็ต้องดูหมายเลขแคสซีกับหมายเลขเครื่องยนต์นะครับหมายเลขเครื่องยนต์ นะครับก็วันนี้มีคุณพ่อคุณแม่มาจากเวียดนามด้วยนะครับ
โอเค
หมายเลขแคสซี ไหนดูเลย
เจ็ดเจ็ดแปดแปด
เอโซโซไม้ หนึ่งเจ็ดแปดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับก็เดี๋ยวดูดูดูมาดูที่นี้
ตัวไหนนะครับพี่
ก็สี่รถเจ็ดเจ็ดแปดแปดขึ้นต้นด้วย เอ็ม
เอ่อเตอร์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 เอาไฟฉายฉายเดี๋ยว เอาไฟฉายฉาย
อยู่ตรงไหนอ่า
ใต้เบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้อง
โทษนะคะ
อ่ะดูดูหมายเลขการออกรถทุกครั้งนะครับ
โทษนะคะ
ครับผม
อันดับแรกเลยนะครับต้องดูหมายเลขแคสซีแค่รถกับหมายเลขเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการต่อทะเบียนรถในการที่จะ ต่อทะเบียนรถได้นะครับ
ไม่สวย
ต้องตรงกัน
สวยไหม
อ่าจะอยู่ตรงนี้นะคะหรือไม่ก็ดูด้านนี้ได้แล้วก็
เตอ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 ดู
เจ็ด
ตรง
เตอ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 ดูเตอดูเตอเตอดูดูดู
เจ็ดแปดแปด อ่ะผมขอดูหน่อยครับ อ่ะ
ดูให้ชัดๆเลย
ขอดูหน่อยเจ็ดเจ็ดแปดแปด อ๋อโอเคเห็นแล้ว
เห็นไหมดูให้เลขให้ครบนะลูก
M M T X D
อ่าอ่าอ่า
M M T X D
อืม นะ ครับเกินการตรวจรถนะครับเพราะว่าการรับรถครั้งแรกต้อง
U G
ดูห้าตัวท้ายค่ะ
ดู อ่า
โอเคครบครับ
เพราะข้างหน้าจะเหมือนกันหมด
เจ็ดเจ็ดแปดแปด
แล้วก็ดูตรงข้าง
อืม
อันนี้สติกเกอร์เจ็ดเจ็ดแปดแปดอ่าโอเค
อืม อืม
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เครื่องยนต์
หมายเลขเครื่องอยู่ไหนอะข้างหน้าเหรอครับ
เครื่องยนต์ต้องเอารถขึ้นห้อยค่ะ
ฮะ
อ๋อต้องขึ้นห้อง
ต้องเอารถขึ้นห้อยดูค่ะ
เหรออ่ะงั้นเปิดเปิดเปิดฝากระโปรงเลยนะเปิดฝากระโปรง
ใต้ใต้เครื่อง อยู่ใต้เครื่อง
อ๋อมิตซูนี่อยู่ใต้ ต้องขึ้นห้อยเลยเหรอ อ่าแล้วแล้วปกติคนที่มาซื้อรถเขาเขาเขาดูกันยัง
เขาเขาจะไม่ดูเลขเครื่องดูแค่ชัสซีค่ะ
อืม
ไม่ดูเลขเครื่องดูชัสซีอย่างเดียว
ครับเมื่อกี้เขา
อ๋อ
ใต้เครื่องฝั่งไหนนะครับ คือใต้คือใต้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่
อยู่ใต้ท้องเลยเหรอ
อันนี้
อ๋อ
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าถ้าถ้าจะดูก็ดูกันตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะดู
ตัวไหนครับพ่อ นี่ป่ะครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้รหัสของตัวนี้ สามสามสองสี่นะคะพี่ แต่ถ้าเป็นที่สกรีนกับเครื่องอ่ะอยู่อันนี้
ตรงไหม
อ่าโอเค
ต้องต้องเอารถเข้าห้อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เนี่ยค่ะ สามสามสองสี่
อ่าโอเคตรงพ่อ
อืมอืมครับ
ด้านนี้เป็นต้น
แต่ จริงๆหมายเลขเครื่องเขาไปอยู่ใต้ท้องรถนะครับอันนี้
ไม่พี่ครับแล้วอันนี้เวลาแบบเข้าศูนย์เข้าได้ทุกศูนย์ใช่ไหมที่แบบว่า
ก็ยังงง เอ๊ะแสดงว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะมาไม่ไม่ดูหมายเลขเครื่องแต่จะดูแค่รถอ่าโอเคครับครับ
เข้าศูนย์ไอ้ ที่เก้าสิบห้าปีได้
ฟรีค่าแรง
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ทุกๆหกเดือนหรือหนึ่งปี
ครับ
เข้าศูนย์มิซู
ก็โอเคดูภาพรวมนะฮะภาพรวม
แค่ค่าแรงก็พอ
ก็โอเค
นะครับถ้าอะไรที่มันนอกจากนั้นก็เราก็ต้องไอ้
นะครับก็โอเคนะครับ
ไอ้
ครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายน้ำของเหลวทุกอย่าง
อืม
เป็นน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องไส้กรอง
แล้วมีแถมอะไรมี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 เครื่องมืออะไรไหมอะไรอะไรรถลองดูดูเครื่องมืออะไร มาดูอะไรรถเออมาดู ครับหมายเลขสี่หกหนึ่งสามนะครับป้ายแดงนะครับ ป้ายแดง นะครับ เป็นรถทำงานนะครับ
เครื่องมืออะไรก็จะมีไอ้นี่ตอน
ก็ดู เครื่องมือนะครับ
มีแค่นี้ค่ะแม่แรงไม่มีนะคะรถรุ่นนี้ไม่มีแม่แรง
ไม่มีแรงโอเคแล้วยาง
อ๋อมันอยู่ข้าง
ยางยางมีไหม
ไม่มียางอะไร
ยางอะไหล่ไม่มีนะสมัยนี้รถออกมาจะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะไม่มียางอะไหล่นะครับมีเครื่องมือแม่แรงนิดเดียวเป็นอุปกรณ์นะครับ
ๆครับผม อ๋อสวยเลย
ข้างใต้ก็ไม่มีอะไร
อันนี้มันจะเป็นอะไรครับพี่เนาะ
เป็นตัวปะยางค่ะแบตเตอรี่อยู่ด้านหลัง
ปะยางกับปะ
แบตเตอรี่อ๋อแบตเตอรี่มันอยู่ด้านหลังไม่ใช่อยู่
แบตเตอรี่
ใช่
ด้านหน้าใช่ไหม
อืม
อันนี้ตัวปะยางนะคะใช้ได้ครั้งเดียว
อ๋อโอเค
ครั้งต่อไปต้องซื้อซื้อที่ศูนย์
ขอดูแบตเตอรี่หน่อยนะ
ครับแบตแบตเตอรี่รถอยู่ข้างหลังนะครับ
อันนี้แบตแบตเตอรี่ลูกใหญ่หรือลูกเล็กนะครับ
เนี่ยค่ะ
ไอ้นี่มันใช้ไอ้ใช้
ใหญ่ไหมกำลัง
ใหญ่ไหมก็
ขอดูหน่อย
เหมาะสมสำหรับอันนี้ค่ะ
อ๋อสิบสอง
สิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์แบตเตอรี่มีกี่ลูก
สิบสอง ไอ้
ลูกเดียว
อ๋อลูกเดียวอ๋อระบบเขาระบบแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับก็เป็นมิตซู
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว รถแบตเตอรี่ จากยัง
แบตอยู่ข้างหลังไม่ใช่แบตอยู่ข้างเอ้า ปิดฝากระโปรงทำไมอะ เปิดฝากระโปรงไว้หน่อย
เจอปีใต้เบาะ
ต้องมีมีอันนี้คือ
เปิดฝากระโปรง
เจอปี
สตาร์ทแบตเตอรี่
เหรอเปิดเปิดไว้เปิดไว้
อยู่ข้างหลังใต้เบาะ
อยู่ใต้เบาะ
อ่าเปิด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 หน้ารถไว้ เปิดหน้ารถไว้
เบาะคนขับกับพูดนะคะ
เปิดเปิดหน้ารถไว้
เปิดไม่ได้นะ
เปิด
เพราะว่าอยู่ใน
เปิดได้เลยแล้วก็
เติบเติบเปิดเปิดฝากระโปรงไว้ เปิดเปิดฝากระโปรงหน่อย
เปิด
เปิดฝากระโปรง เปิดไว้เปิดไว้เลยเปิดไว้เลย
คือ
ว่าอยู่ได้
มันต้องมีเงือกอะไรอยู่ตรงไหนนะพี่ยังไม่ชิน
ไปด้านข้างนะคะ
อืมเปิดเปิดทิ้งไว้เลยเปิดทิ้งไว้เลย จะได้ดู
อ่าโบเรียนยี่ห้ออะไรแม่เรียนยี่ห้อยี่ห้อเดียวมีก้อนมันก็น้ำมัน
อืม รุ่นอะไรเนี่ยก็
ไอเอ็ม
X Force
จี Ultimate X รุ่นท็อปของไอตัวนี้
อ๋อรุ่นท็อป ของตัวเนี้ย
X Force
X Force อะไร
มิซู X Force ไม่ใช่
เออมิซู
เอ็ม จี
เอา เอ็ม จีเยอะเบอร์แล้ว
มิตซูอะไรนะ
มิซู X Force
มิตซูเอ็ก
X Force
เอ็กฟอร์
อืมมันเป็นรุ่นใหม่ของมิซ
เป็นรุ่นใหม่ของรุ่นนี้ อ๋อมิตซูอ๋อแล้วระบบระบบการทำงานของเครื่องยนต์เป็นไง
ู
เป็นระบบเป็นไง
เป็นระบบไฮบริดมันจะใช้น้ำเวลาขับมันจะใช้น้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยชาร์จในเรื่องของแบตเตอรี่มันจะ
เออ
อืมประหยัด
ช่วยประหยัดน้ำมัน
อืม
น้ำมัน
ได้
อ๋อประหยัดน้ำมันอ๋อโอเค ระบบประหยัดน้ำมันอืมอืมอืม
มันเป็นรุ่นใหม่ของมิซูเขาไม่เคยออกรุ่นแบบนี้
รุ่นแรกเลยเหรอ
ใช่
รุ่นแรกของมิตซู อ๋อ อืมอืม โอเคโอเคนะครับ ครับถ้าใคร มีดวงก็ สี่หกหนึ่งสาม นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับก็คงจะเท่านี้นะครับคงจะเท่าครับ
สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ครับก็